ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้จะพาเพื่อนมาดูมาชิมครับผลไม้ครับ ที่กินสมัยเด็กๆครับนี่ครับ นี่ครับเขาเรียกลูกอะไรครับเพื่อน นี่ครับภาษาไทยเขาเรียกลูกอะไรครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ สมัยก่อนนี่ สมัยก่อนอยู่ตามท้องทุ่งนาเนี่ยเก็บกินครับ นี่ครับ นี่ครับ เพื่อนๆเคยกินกันไหมครับเนี่ย นะครับ จะทำการกินให้เพื่อนดูครับ มันจะอร่อยขนาดไหน นี่ครับ นี่ครับ ลูกอะไรครับเพื่อน เคยกินกันไหมนี่ เดี๋ยวจะลองกินดูครับว่ามันจะอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่า ครับ รสชาติจะออกหวานๆ นี่ครับ สมัยก่อนกินทุกวัน เลี้ยงควายสมัยก่อน ครับเนื้อจะเป็นอย่างนี้ครับ รสชาติจะออกหวานๆ เปรี้ยวๆ นะครับ นี่ครับ ถ้าเครือมันนะครับ เราก็จะเอามาใส่หัวอย่างนี้ครับ ใส่ตรงหัวนี่ นี่ครับ เพื่อ นี่ครับ ใส่ตรงหัวอย่างเงี้ย ทำเป็นมงกุฎครับ เพื่อกันแมงหวี่ครับ ที่มันตอมหัวนะครับ สมัยก่อน นะครับ เดี๋ยวจะลองทำให้เพื่อนดูครับ นี่นะครับ ใบมันเราก็จะ สมัยก่อนเราจะทำ ใส่หัวอย่างนี้ครับ เพื่อกันแมงหวี่มาตอมหัวตอมตาเรานะครับ นี่ครับ มีประโยชน์หลายอย่างครับ ลูกมันก็กินได้ครับเนี่ย นี่ครับ ลูกมันก็รสชาติอร่อย มันจะคล้ายๆ เม็ดนางรัก แช่น้ำ ลูกอะไรครับเพื่อน อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ ครับ สวัสดีครับ